เมื่อคาบที่แล้วเพื่อนๆได้เรียนเรื่องการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศไปจำกันได้ไหมครับ พืชดอกที่มีการผสมพันธุ์ของละอองเรณูและไข่ทำให้เกิดเป็นผลและมีเมล็ดที่ใช้ในการขยายพันธุ์นั้นเรียกว่าการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศครับ และนอกจากนี้พืชดอกยังมีวิธีการขยายพันธุ์โดยไม่ต้องใช้เซลล์สืบพันธุ์หรือไม่ต้องอาศัยการสร้างเมล็ดอีกด้วยครับ วิธีที่ว่านั้นก็คือการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศครับ การขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ คือนำเอาส่วนต่างๆของพืชที่สามารถเกิดรากและเจริญเติบโตเป็นต้นพืชได้มาใช้ในการขยายพันธุ์นั่นเองครับ สำหรับส่วนต่างๆที่นำมาใช้ในการขยายพันธุ์มีดังนี้ครับ หน่อ เช่น กล้วย ไผ่ ตะไคร้ ราก เช่น มันเทศ กระชาย หัวผักกาด แครอท ใบ เช่น ต้นตายใบเป็น กุหลาบหิน โคมญี่ปุ่น เศรษฐีพันล้าน กิ่ง โดยการปักชำ เช่น พู่ระหง พลูด่าง ชบา โกศล มะลิ ลำต้นใต้ดิน เช่น มันฝรั่ง พุทธรักษา ว่านสี่ทิศ ขิง ข่า แห้ว เผือก หัวหอม เป็นต้นครับ เอ แล้วการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนั้นมีวิธีไหนบ้างนะ เพื่อนๆอยากรู้หรือเปล่าครับ ถ้าอยากรู้แล้วก็ต้องให้พี่ยูเรนัสช่วยหาคำตอบแล้วล่ะครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาบอกถึงวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ ให้น้องๆฟังกันนะครับ การขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนั้น มีวิธีทำหลากหลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็น ปักชำ ตอนกิ่ง ติดตา ทาบกิ่ง และการเสียบยอดเป็นต้นครับขอบคุณพี่ยูเรนัสมากเลยนะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ เมื่อรู้แล้วว่าวิธีการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ มีวิธีใดบ้าง เราไปศึกษาแต่ละวิธีกันดีกว่าครับ โดยในคาบนี้เราจะศึกษากันเพียงแค่สามวิธีก่อนนะครับ นั่นก็คือ การปักชำ ตอนกิ่ง และติดตาครับ สำหรับสองวิธีที่เหลือ เราจะศึกษากันในคาบต่อไปนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย การปักชำคือการตัดส่วนใดส่วนหนึ่งของพืช เช่น ใบ กิ่ง ลำต้น ราก ออกจากต้นเดิมไปปักลงในดินหรือน้ำที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ทำให้ส่วนต่างๆดังกล่าวของพืช งอกรากและแตกยอด เจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปได้ เพื่อนๆสามารถคลิกที่เมนูขวามือเพื่อดูวิธีการปักชำได้เลยครับ ขั้นตอนการปักชำมีดังนี้ เราจะต้องเลือกกิ่งที่จะนำมาปักชำ โดยต้องเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป และตัดใบออกบางส่วนเพื่อลดการคายน้ำ เตรียมขี้เถ้าแกลบ ผสมปุ๋ยคอกเล็กน้อย คนให้เข้ากัน หรือจะเป็นแปลงที่เตรียมไว้ก็ได้ นำกิ่งที่เตรียมไว้ปักลงในวัสดุปักชำในลักษณะเฉียง ลึกประมาณสองนิ้วรดน้ำให้ชุ่ม วางในที่ร่ม อาจครอบด้วยถุงพลาสติกขนาดใหญ่หรือไม่ก็ได้ รอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน กิ่งปักชำก็จะงอกรากและแตกยอดอ่อน ดูแลสักระยะหนึ่งแล้วจึงย้ายปลูกได้ ข้อดีของการปักชำ การปักชำเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในบรรดาวิธีการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เป็นวิธีที่ใช้ต้นทุนในการผลิตต่ำที่สุด และไม่ต้องการเครื่องมือมากนัก และที่สำคัญ พืชต้นใหม่ที่ได้จากการปักชำจะมีลักษณะเหมือนต้นเดิมทุกประการ ดังนั้นควรจะเลือกต้นแม่ที่เป็นพันธุ์ดี ตรงตามความต้องการ มีการเจริญเติบโตดี แข็งแรง ปลอดโรคครับ พืชที่นิยมนำมาขยายพันธุ์โดยการปักชำคือ แก้วมังกร พู่ระหง ชบา โกสน มะลิ เป็นต้นครับ การตอนกิ่ง คือการทำให้ต้นหรือกิ่งพืชออกราก ขณะที่ยังติดอยู่กับต้นเดิม เมื่อกิ่งตอนนั้นออกรากดีแล้ว จึงตัดไปปลูกต่อไป เพื่อนๆสามารถคลิกที่เมนูขวามือเพื่อดูวิธีการตอนกิ่งได้เลยครับ ขั้นตอนการตอนกิ่งมีดังนี้ครับ เลือกกิ่งตอนที่มีความสมบูรณ์ ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไป แล้วทำการคว้านรอบกิ่งที่เลือกไว้ ให้เหลือแต่ส่วนที่เป็นท่อลำเลียงน้ำหรือเนื้อไม้ นำดินร่วนผสมปุ๋ยมาพอกหุ้มรอบรอยควั่น แล้วหุ้มด้วยกาบมะพร้าว ที่แช่น้ำจนนิ่ม มัดหัวมัดท้าย หลังจากนั้นหุ้มด้วยพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง ผูกให้แน่นเพื่อเก็บความชุ่มชื้น หลังจากนั้นรดน้ำทุกวัน เมื่อมีรากงอกอยู่เหนือรอยควั่นมากพอสมควร และแก่จนเป็นสีขาวนวลหรือสีน้ำตาลแล้ว จึงตัดกิ่งไปปลูก และอย่าลืมแกะพลาสติกออกด้วยนะครับ ข้อดีของการตอนกิ่งมีดังนี้ครับ ใช้ขยายพันธุ์พืชที่เกิดรากได้ยาก ไม่สามารถใช้วิธีการตัดชำกิ่งแก่ได้ดี กิ่งพันธุ์ที่ขยายพันธุ์ได้มีขนาดต้นใหญ่ ไม่ต้องเสียเวลาดูแลมาก ไม่ต้องจัดเตรียมสถานที่และสภาพแวดล้อมระหว่างการออกรากมากนัก และใช้อุปกรณ์น้อย พืชที่นิยมนำมาขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งก็เป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับ เช่น กุหลาบ และไม้ผลบางชนิด เช่น ลำไย มะม่วง มะนาว เป็นต้น การติดตา คือ การขยายพันธุ์พืชโดยใช้ตาของพืชต้นหนึ่ง สร้างเนื้อเยื่อประสานติดกับส่วนของลำต้น หรือกิ่งของพืชอีกต้นหนึ่ง ทำให้ได้ลักษณะและคุณภาพตรงตามพันธุ์เดิมทุกประการ ไม่กลายพันธุ์ การขยายพันธุ์พืชโดยการติดตานั้นมีหลายแบบนะครับ แต่วันนี้เราจะมาศึกษาการติดตาแบบรูปตัวทีกันครับ ขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆสามารถคลิกที่เมนูขวามือ เพื่อดูวิธีการติดตาได้เลยครับ ขั้นตอนการติดตามีดังนี้ครับ เลือกต้นพันธุ์พื้นเมือง และเลือกกิ่งของต้นพันธุ์ดี ที่มีความสมบูรณ์ไม่เป็นโรค เมื่อเลือกได้แล้ว ให้กรีดเปลือกลำต้นของพืชพันธุ์พื้นเมือง ให้เป็นรูปตัวที โดยกรีดให้ลึกถึงเนื้อไม้ แล้วใช้ปลายมีด แงะเปลือกรูปตัวทีให้เปิดออก เมื่อได้กิ่งพันธุ์ดีแล้ว ก็ทำการเฉือนตาของกิ่งพันธุ์ดี ให้เป็นรูปโล่ ยาวประมาณหนึ่งนิ้ว หรือมากกว่าเล็กน้อย และเฉือนให้มีเนื้อไม้ติดมาด้วย จากนั้นลอกเนื้อไม้ที่ตาออก แล้วตัดแผ่นตาด้านล่างทิ้ง สอดแผ่นตาลงในต้นตอที่กรีดไว้ทางหัว รูปตัวที แล้วเลื่อนแผ่นตาลงไปให้อยู่ตรงกลางพอดี ถ้ามีแผ่นตาเหลือยาวเกินรูปตัวที ให้ตัดออกเสมอหัวรูปตัวที ใช้พลาสติกพันกิ่งพันแผลที่ติดตาให้แน่น โดยพันจากบนลงล่าง เพื่อให้เนื้อเยื่อของแผ่นตาแนบสนิทกับลำต้น เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าไปในแผลที่ติดตา หลังจากการติดตาเสร็จแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ให้ตรวจดูว่าถ้าแผ่นตายังมีสีเขียวอยู่ แสดงว่าแผ่นตาที่นำไปติดกับต้นตอเชื่อมติดกันได้แล้ว จึงพันพลาสติกใหม่ โดยเว้นช่องตาไว้ให้ยอดที่แตกจากตาโผล่ออกมาได้ ข้อดีของการติดตามีดังนี้ครับ ได้ลักษณะพันธุ์พืชที่ต้องการ ประหยัดเวลากว่าการปลูกด้วยเมล็ด ได้ผลผลิตเร็วขึ้น ได้พุ่มเตี้ยสะดวกในการดูแลรักษาและเก็บเกี่ยว พืชที่นิยมนำมาทำการขยายพันธุ์โดยการติดตา มีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับ และไม้ผล เช่น มะม่วง น้อยหน่า และกุหลาบ เป็นต้นเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ การขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ บางวิธีก็สามารถทำได้ง่ายเหมือนกันใช่ไหมครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปฟังความรู้ดีๆ จากพี่ยูเรนัสกันแล้วนะครับสวัสดีครับน้องๆ วันนี้เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ จากที่น้องๆได้ศึกษาเรื่องการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศมาแล้วนั้น น้องๆสงสัยคำว่า พืชพันธุ์ดี พันธุ์พื้นเมือง หรือต้นตอกันหรือไม่ครับ ว่าคืออะไร เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้น้องๆฟังเองนะครับ พืชพันธุ์ดี คือ พืชที่มีดอก มีผล เป็นที่พึงพอใจ เช่น มีลูกดก สีสวย มีผลที่รสชาติอร่อย ถูกปาก แต่ไม่ค่อยทนต่อโรคและสิ่งแวดล้อม พืชพันธุ์พื้นเมือง หรือต้นตอก็คือ พืชที่ทนทานต่อโรคและสภาพแวดล้อมนั่นเองครับ การขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ คือ การขยายพันธุ์พืชที่เป็นการกระทำของมนุษย์ โดยนำเอาส่วนต่างๆของพืชที่สามารถเกิดรากและเจริญเติบโตเป็นต้นพืชได้ มาใช้ในการขยายพันธุ์ เช่น การปักชำ ตอนกิ่ง ติดตา ทาบกิ่ง และการเสียบยอด เป็นต้น เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้ได้ทั้งความรู้และความสนุกแล้วใช่ไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนั้นเป็นอย่างไรและมีกี่วิธีบ้าง อย่าลืมติดตามในคาบหน้านะครับ สำหรับวันนี้คงต้องบอกลากันแล้ว ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ